สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม Trove วันนี้เราอยู่ใน U แปด มาหาเกม เป็นกล่องเกม เนี่ย เห็นปะกล่องเนี้ย แอร์เกม เมืองลอยฟ้า มันฆ่ากันไวแล้วกันเพิ่งมาถึง แอร์เกม ไวออฟออฟตรงนี้ครับ นี่แอร์เกม เพิ่ม power rank นี่เพิ่งกลับมาเล่นได้สี่วันห่างหายกันไปนานเอ้ยทางไหนวะเคยเลิกไปตอนที่แบบเล่นไก่เลี่ยแล้วก็เลิกไปตอนที่แบบของตันแล้วมันไม่มีอะไรมาแล้วอ่ะแล้วก็เลิกไปแต่ทีนี้แม่งมาโหของสเตลล่าหากันอ้วกแตก ไหนจะเกมอีก อัพแรงอีก โอ้โหเยอะแยะเลยทีนี้ ตอนนี้ก็เล่นกันอยู่สี่คน มีน้องแบงค์ไอ้ออฟ แล้วก็ตะท็อปแต่ละคนได้แบบหัวร้อนเกมมิ่งเหี้ยเติมกันชิบหายไว้พวงหมดเติมกันกระจายฟังเสียงพวกเติม
Sound resumed.
ขอเสียงพวก
เติมใครจะเติม
ขอเสียงพวกเติมหน่อยแล้ว
ใครจะเติมบอกผมมาดิ
ไหนสองพันนะเมื่อไหร่สองพันนะเมื่อไหร่ออฟ
ผมจะรอดู สองพันเมื่อไหร่ก็ได้แต่สองหมื่นฟักผมมาเมื่อไหร่
<laughs>
อ่าสองหมื่นฟักผมมาเมื่อไหร่
มันได้มันได้ของไม่ดี มันไม่เฟี้ยวเลยเฮียได้แต่ เอช พี
สองหมื่นโหผมเสียของการเปิดกล่องไปหนึ่งกล่องเนี่ยของผมอะ
เออน่า
อ๋อ
เดี๋ยวได้สักห้าสิบกล่องเดี๋ยวออกไปเปิด แป๊บนึง พ่อมา
ห้องมา พ่อใครอ่ะ
พ่อกูนี่แหละ
แล้วมาทำไมอ่ะ
เอาของมาให้
แล้วไหนของผมอ่ะ
ของอะไรอ่ะ
เออเอามาสักห้าร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห น้องๆที่อยากโดเนทนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับ ช่องทางการโดเนทแบบฟรี ไม่มีเอ้ยสักเกือบตก ไม่มีค่าใช้จ่ายแค่โหลดแอป ดู เอ ดี เอส ก็ถือว่าเป็นการช่วย โดเนท ในตัว ฉันยังอยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ตรงไหน ไปไปบินไป ออฟมาเก็บกับพี่ดิมึงไปอยู่ไหนเนี่ย เห็นคนไทยบินได้ไปชุม วอตไหนวอต วอต เล่นเกมโทบมันดีนะเว้ยแม่งเป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัว
บายไอ้บายไอ้บาย
I buy how much you have how many offer okay ตามไม่ทันไปกันเร็วเหลือเกิน
เอามา at gmail dot com
โอ้แม่งเคลียร์ดันเร็วมากพวกเฮียเนี่ย มึงรอกูมั่งก็ได้สัตว์ไม่มีใครว่ามึงหรอกว่ามึงเก่งอ่ะ
ที่ไหนวะ
แม่งลงไปแป๊บเดียวปึ้ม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 ดันกากบาท อ่ะเอื้อเอื้อตกอีสัตว์ โอ้โหแม่งระบบเบรกกูไม่ได้เรื่องเลย
Buddy joined your channel.
สู้กาเบรียด
Join the channel ดีน้องแบงค์นะครับ
สู้กาเบรียด
จุดจุดนี้
น้องแบงค์จับเติมให้พี่หน่อยสิครับ
แบงค์จัดดิแบงค์
ตัดอะไร
แบงค์จัดแล้วแบงค์
ตัดอะไรอีกอะ
โอ้ยกูตก
พอเถอะ
กูเริ่มหัวร้อนแต่แต่กูจะเอาอีกห้าร้อยนั่นแหละไอ้สัตว์
ปับปับวาร์ปตามไปออฟแม่งเลย
แม่ Radiant จากอัพอัพ Radiant เป็น Stellar โคตรยากอะออฟไปเฮีย กูไม่อัพแล้วกูขายหน้ากาก Radiant ทิ้งดีกว่า
ยืนเฉยๆก็ได้ของอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยของกูเต็มไอ้สัตว์ไอ้ยของกูเต็ม เฮ้ยกูจะเอากล่อง เฮ้ยเร็วเร็วกูจะตายแล้ว ดูเข้ามา ไปแล้วกู บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนครับมีบ้านไหมแถวนี้ มีบ้านมีบ้านกูเจอบ้านแล้ว น้องแบงค์เข้าเกมสิครับรอพ่องตัดริบบิ้นเหรอครับ
แบงค์ไม่เติมอ่ะเห็นแชร์แท็กทุกวันเลย
ถึงทุกวันอะไรอ่ะ
ฮะ เมื่อวานก็แท็กวันนี้ก็แท็กอะไรก็ไม่รู้
เห็นจำนวนเงินนั่นไหมภายในวันเดียวฉันใช้หมดภายในเจ็ดร้อยบาท
เติมเลย
ยิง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 
ก็จัดไปอีกดิอย่าไปซีเรียส
ยิงยิงซีเรียลพ่องอ่ะมึงจะแดกอาหารเช้าไหมสัตว์
ไปเรียวอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวผมออกไปซื้อหน่อยดีกว่า
ยิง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  ยิงยิงมาโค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 
เบื่อจริงๆ ยูออซูกาเบรียด
โอ้
อ้าวไม่หาสีเหลืองแล้วอ่ะ
โหชิบหายอาสีเหลืองเหี้ยกูตก บินแล้วแม่งวับกลับตกดีไม่ตายห่า อ๋อยิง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  ซอยคอยแน่ I need some help baby
ซอยคอยแน่ซอยคอยเลื่อเลื่ออะไรอย่างเงี้ย
มาเฮ้ยมาเอออืมแม่งเอ้ย เปลืองยาชิบหาย ปุ่ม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 ย่อยรัวๆครับไม่ต้องสนใจอะไรแล้วณจุดจุดนี้ ย่อยให้หมด โอ้ได้ของเวลสองมาตั้งสามอัน เคลียร์ของก่อน ไปน้ำผึ้งไปก่อนหนึ่งอันหมดหมด ตึกปลาแมด ไป ปลาแมดหลบปลาแมด
บ้านผมแม่งเป็นขาวๆเลยเฮียดูด้านหลังแม่งโคตรทุเรศอ่ะแต่งใหม่ดีกว่านะ
โหได้มาห้าร้อยกว่าเลยก็ตา
ดูออสู้กระ
ซูก้าแปลว่าน้ำตาล
ใครจะกินซูก้า
อยู่ไหน
ใคร อยู่ไก่ออฟนี่แหละ
ไม่ถึงแบงค์แบงค์
อ๋อ
แบงก์อะนั่งอยู่บ้านน่ะ
เขาก็นั่งอยู่บ้านนะ
กวนตีนเหรอ
หน้ากากแบงค์ได้ของทองยัง
ได้แล้วนะ
ได้แล้วพอแล้วแต่ยังไม่มี ยา
เออ
พี่พอใช่ปะ
โอ้ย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 ธนูสเตลล่าช่องที่สองเป็น
ใช่
critical เท่าไหร่วะ
แล้วไง
พักแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนสาม
ซื้ออีกเหรอพี่อ๊อฟยังจะซื้ออีกเหรอ
มึงจะซื้ออีกเหรอ มึงยังจะซื้ออีกเหรอ
ได้สองอันเลยนะ
โอ้ รวยมาก
กูเห็นในกลุ่มโทบนะนูสเตลล่า มันเอามาขายอ่ะ สามร้อยทัวเลต
สามร้อยเออ ดีด้วยนะ
เออพีดีคิสามร้อยก็กี่กองวะ สิบสองสิบสามอ่ะ
ก็สิบห้ากองอ่ะ
ก็พอกันอ่ะ
ขาดอีกแค่สามลูกเองอ่ะ
หาดิเจ็ดพันนะ เอาเหี้ยกูมาผิดทาง
เจ็ดพันอะไร ร้อยหนึ่งไป
โลละเจ็ดพัน
โอ้ยเฮียพ่อมึงเถอะ
ยังไม่หมดอีกเหรอพักพักหมดแล้วเหรอแบงค์แบงค์
หมดแล้ว
ที่ท็อปเรือมันขายเท่าไหร่
เท่าไหร่
มีศูนย์ศูนย์ด้านหลังนะศูนย์ด้านหลัง สองสองสองตรงกลางสองตรงกลาง
สอง
สองด้านหน้าอีกตัวนึงโอ้
สองแสนสอง
สองสอง
โหแจ่มแมวเลย
แม่สองสองศูนย์
ในคีไง
แต่แสนสองแม่งก็แพงไป
บางทีก็เยอะไปกูเห็น ตูนเรเดียนแล้วกูจะร้องไห้
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูก่อนนะครับว่าเราได้อะไรบ้าง กลับไปออฟเสริมกันดีกว่า โอ้ร้อน อากาศเมืองไทยแม่งโคตรร้อนเลย อากาศเมืองนอกเป็นไงวะไม่เคยไปตึงโป๊ะ <laughs> ว้าว โฟเกตมาหนึ่งอัน เปิด เปิด เปิดไปหนึ่งสอง เก็บไปย่อย เปิด ว้าว อีกนิดนึงสีขาวสีขาวปิดหน้าจอก่อน โอ้เลือด ไปกดไปกดไป ไปกดไปกดให้หมดกดให้หมดกดให้หมด เฮ้ย เฮ้ย Magic Damage Max เอช พี เอาว่ะ ดีดีดี เลยก่อนเฮ้ยอันนี้ดี ย่อยแม่งเลย ได้ดีมาหนึ่งก็ยังดีโอเคอยู่ ตอนสุดท้ายไปไปตึบ ตึบตึบโป๊ะตึบตึบตึบโป๊ะตึบตึบ ดูซิเรามีอะไรบ้าง อ๋อ เรามา C กับ B นะครับเปิด ตอนนี้เรามี Magic Damage แต่ตัวนี้แรงน้อยมากเลยแต่แม่งเป็น Critical Hit อะ ตัวนี้ Magic Damage แต่เป็นของขาวว่ะ เป็นของดำ คิดหนักคิดหนักติ๊กตอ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 ก Critical Damage Magic Damage Critical Damage ใส่นี้ดีกว่าเปล่าวะ Critical Hit มี Critical Hit แล้ว มี Critical Damage อืม มาแทนดีกว่านะ ไม่อยากเสียอย่าง ทับดีกว่าวะ ทับแม่งเลย ไปอย่าไป เออ แตก ไปต่อไปเรื่อยๆ เอาเลือดให้ได้สองแสนสามเท่าเดิมก่อน แตกอีกแกโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงแตกได้แตกดี ขยันแตกจังวะ อืม อืม หมดเหรอ โอ้ยหมด เซ็งเซ็ง โอ้ย แม่งหายากมากเกม โอเค part นี้จบกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวยังไง เจอกัน part หน้า เดี๋ยวขอไปล่าเกมก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็ถ้าอยาก donate นะครับ โหลดแอปฟรีดู เอ ดี เอส โดเนทฟรีๆครับ ไม่ต้องเสียตังค์ เจอกันใหม่ part หน้า วันนี้สวัสดีครับ